หรือว่า น้องรถเบนซ์นี่ครับ มาแล้วทันที น้องบีเอ็มครับ คืนนี้ได้พบกับ พระเอกนักร้องพร้อมด้วยพระเอกพร้อมรักดูการเดิน เฮ้ โอ้ติดตามด้วยนางเอกผู้นำทีมงาน น้องน้ำเพชรอเนกลาภนางเอกปริญญาตรี สาขาวิศวโยธาของม.รังสิตพร้อมด้วยน้องคุณปราบและน้องเขาใหญ่ นี่ครับ มาแล้วก็ น้องพลอยพรทิพย์ ติดตามด้วยน้องอิมเมจ พร้อมด้วยน้องเทย่า และน้องเล็กสุดน้องเบล เฮ้ย
เนี่ย น้องชายฉันทั้งนั้นเลย
วันๆไม่ทำอะไรกันมั้งทำแต่ลูก
ช่างน่าสมเพช เกษตรกร ทนตากแดดร้อน ทำไร รายรับยิ่งทอ ไม่พอใช้ คิดแล้วใจหาย หดหู่ เกิดเป็นขุนทอง มันต้องทน เพราะเกิดมาจนแม่จ๋า ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา ตราบที่แขนขา ยังอยู่ เก็บความทุกข์ เอาไว้ ในใจ ต้องดีให้ได้ คอยดู
ไม่มัวคอยสาวน้อยกระถิน เข้าป่า หากินเลี้ยงกายความรู้ บริการ ด้านสมุนไพร สูตรยาทั้งหลาย เรารู้ เกิดเป็นคนอย่าจนน้ำใจ ช่วยเหลือคนได้ ความทุกข์ มันคือหนทางแห่งความสุข แม้บางครั้งถูกลบหลู่ ใช้ ความพลาดผิด ชีวิตทุกตอนไว้เป็นคำสอน ของครู
เป็นคนสุดท้อง น้องคนสุดท้าย อยู่ใกล้พี่ชายพี่สาว ไม่มุทะลุ อายุยังเยาว์ ไม่มีเรื่องเศร้า อดสู้
แม่สาวกะทิ แก้มขาว
ช่อดอกไม้
ฉันโต เป็นสาวบ้านนา หน้าฉันใส ไร้สิวฝ้า หนุ่มตามท้องนาจีบหนู อยากมีแฟนหล่อ
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
ร่ำรวย
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
จะได
รวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
้มา ช่วยอุ้มชู
ขอบคุณนะครับ
เบลเบล เบล
เบล
ส่งเสียง จือเจ้า มา แล้วจ้า เขาใหญ่ ออกมารับรอง ให้โอกาสหนู หน่อยนะพี่น้อง อย่ามา
ครับ
หันมองหนูดี หากใครตบมือ ให้เขาใหญ่มา ให้ถูกหวยงวดหน้า เงิน
ขอบคุณนะครับ สำหรับเสียงปรบมือเจ้าของรางวัลจากเจ้าภาพนะครับ กราบขอบคุณนะครับกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไอ้ห่าว่าชุดเล็กไปนะเนี่ย
ยังร้องไม่ครบเลย
โอ้เด็กดีฮนะมีฮิเดนะ
มึงฟังอะไรเนี่ย
ดาราอิเมจ ได้ไหม จะเต้นจะรำตามสไตล์ให้ถูกใจเออแม่จ๋า ไม่มีพวงมาลัยนั่นเหลือ ขอเพียงตบมือเชียร์มา
อ่ะร้องลูก
10นิ้วขึ้นไป
อ่ะเนี่ย
ไอ้ชาย
อ่ะ
มากก็ว่าใครวะ เขาไม่ใช่วะ เดี๋ยวมึงนี่มาไอ้บอล ไม่ต้องดูเสียงฉัน
เหรอ
โอ้ที่บ้านหนูจน
อ่ะ
รอรอรอ
ลิเกออกมาแล้วลูกลิเกร้องได้ทุกคนแน่
รอรอ
อันนี้อ่ะไอ้หนู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ โอ้โห ทุกคนคิดว่ากูปวดหัวไหม เอางี้นะไอ้หนูร้องก่อนหน่อยลูก
อ่ะ
เดี๋ยวอารับรางวัลก่อนแป๊บหนึ่งขอบคุณครับผม
อ่ะน้องปอนก่อนลูกแล้ว
อ่ะร้องก่อนลูกร้องก่อน
ปวดหัว
ปวดหัว
ไม่ดังไหมไหนดูสิ
แม่กว่าจะเอามันออกมาได้นี่เหนื่อยเหลือ
ครับ
ไม่
ไอ้โน่
เกิน
ไม่ดังไหมโหลโหล
ไม่
โหล
ก่อน
ดังไหม
นี่ดังไหม
ไม่
ไอ้โน่
ลิเกที่ไหนใส่กางเกงยีนน่ะ
บอก
อ่ะลองแล้วมาร้องก่อนร้องก่อน
ลกแหละลกแหละ
เหรอ องค์จอมกษัตริย์มัดกระสอบ
ไอ้ไงอ่ะ
พ่อผมเป็นผีปอบ
เออ
ฮะ
พ่อผมเป็นผีปอบ
ครับพ่อไป
เจนอ่ะ
อ่า
ไม่เป็นน่ะ
อ่าพ่อ
แม่ผมเป็นผีกระสือ
EM
เออ
และเชื่อกูจริงๆไอตัวผมนิสัยเสีย ช่างแม่ง
มันฉีกไงจะได้ไม่ซ้ำ
ไอ้หนูที่เราเล่นลิเกเนี่ย เราตั้งใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ตั้งใจครับอยากเล่นลิเกใช่ไหมครับ
ไม่อยาก
อ้าว
อยากจะมาเล่นน้ำผึ้ง
แสดงว่าตั้งใจเลยอ่ะเขาใหญ่ไว้พรลงไป
เจ้าเล่นพึ่ง
เออ
วันนี้เขาใหญ่ขออนุญาตแรปให้พี่ๆคุณยายคุณย่าคุณแม่นะครับใครอยากฟังแล้วขอใหญ่ขอเสียงตบมือด้วยครั
อ่า
บ วันนี้ใครให้รางวัลนะขอให้คนนั้นแต่ร่ำรวยร่ำรวยวันนี้ใครให้รางวัลนะขอให้คนนั้นถูกหวยถูกหวยวันนี้ใครให้รางวัลนะขอให้คนนั้นหนุ่มหล่อสาวสวยวันนี้ใครให้รางวัลขอให้คนนั้นร่ำรวยร่ำรวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยให้ตังกับหนู
ด้วย
สี่สี่ลองดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยขอให้รวยขอให้รวยที่มันช่วยให้ใจกับหนู สี่สี่ลองดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยเด้อดังดัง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 ดังป้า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 
อ่ะเขาทำแล้ว อ่ะลองดู
ป้าป้า
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อป้าป้า
ป้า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 
อ่ะ
ป้าไม่เป็นสลู
อีเมดนะคะ
อ่า
มาน้องอีเมดไปรับรางวัลด้านนู้นลูก
ไอ้หนูทำไมหวยต้องออกเบิ้ลละ44อะลูก
เออจะให้ 44ด้วย
เออ
ก็ทีอายังเบิ้ลเลย
อ๋ออาเบิ้ลหวย
เออเหมือนผู้หญิงเฮ้
เอาดู
มึงแปลออกหรือเปล่า
เบิ้ลผู้หญิง
เป็นยังไงฮะคุณทองดูสิ
ขอรางวัลสัก1
เนี่ย
บาทก่อนอย่างดีนะแต่ไอตัวนี้มันยังไงนี่
หัวหน้าครับผมออกฉากอื่นได้ไหมครับ
นี่ก็ถามได้ชื่ออะไรกันนะพวก
นี่
ชื่ออะไร
ชื่อ
เด็กๆเนี่ย
ลูก
อะไร
เออ
หนูชื่อธงจ้า
อาทง
ชื่อธง
เอ็งละชื่ออะไร
ชื่ออะไรลูก
เข้าใหญ่
เอาแล้วทำไมมึงถึงชื่อเข้าใหญ่แล้ว
พ่อแม่ไปได้กันที่เขาใหญ่จ้า
อ๋อเลยออกมาเป็นมันไอ้โน่ชื่ออะไรลูก
สวัสดีจ้าฉันชื่อยิมแม่จ้า
อิเมธไอ้โน่ชื่ออะไรลูก
พี่เอ็ม
อ่า
ไอ้โน่ชื่ออะไรลูก
คนเปิด
อ๋อคุณบาท
ฮะนี่คุณทองเอ็งน่าจะบ่นอะไรนักหนาฮะคนเรานะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
จ้ะ
ใช่
ก็ใช่ก็เลือกเกิดกันไม่ได้ไงฉันก็แค่แบบน้อยใจเกิดมาทำไมไม่รวยเหมือนคนอื่นเขา
โอ
นี่ต้องเข้าป่าตัดฟืนเผาถ่านทุกวันยังไม่เห็นรวยสักทีเลย
้
เอาพ่อกับแม่น่ะเขาไม่ได้มีสมบัติไว้ให้เราแต่เขาก็ทิ้งวิชาความรู้ไว้ให้เราด้วย
ใช่
นี่พี่นี่เป็นหมอยาเลยนะหมอยาท้าชะโลกนี่ยังสู้ไม่ได้เลย
โอ้โหแกเก่งขนาดนั้นเลย
เออ
ไหนแกลองคุยให้ฉันฟังหน่อยเก่งยังไงแก
เออนี่ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อยนี่ไอ้คนล่างบ้านน่ะ
ใคร
ผัวเมียล่างบ้านน่ะ
ใครวะนะ
เมียมันชื่ออีแหวว
เมียมันชื่ออีแวว
เออผัวมันชื่อไอ้บิ๊ก
เอานี่ไอ้บิ๊กเข้าไปล้อกับอีแววอีกแล้ว
ข้ามมาเลยเหรอ
เข้าไป
พี่กระถิน
แม่คนนี้เปล่าแววอะ
ใช่หลักรู้หรือเปล่า ไม่เพิ่งไปจูบกันนะนะ
เออ เอานี่มึงปิดไมค์มัน
ได้จูบกันนี่นะ
มึงปิดไมค์มันก่อน โอ้ นี่ไอ้บิ๊กอะนะ
อ่ะ
นี่ตอนนี้นะมันป่วย
ป่วย
มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
มันเป็นยังไงอะมัน ป่วย
เออมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะตอนนี้นะมันจะเดินไปไหนเนี่ยมันก็เดินไม่ได้มันป่วยติดเตียงจะขี้จะเยี่ยวต้องมีคนนะแบกมันไปเข้าห้องน้ำพี่
เออ
ก็เดินไม่ได้
นี่ปรุงยา เออพ่อมึงอะเดินไม่ได้
เอ้าทำไมแล้วทำไมเดินไม่ได้ที่ว่าป่วยนะ
เออพี่นะปรุงยาไปให้กินแค่3 อาทิตย์เท่านั้นแหละ
เป็นไง
เดินป่อเลย
ขี้เยี่ยวแม่งบนเตียงเลย
ไหนบอกให้บิ๊กเลิกกินยาเถอะ
เดี๋ยว มึงคนเดียวใช้ทำไม3-4 ตัวเนี่ย
เออนั้นเด็
สงสัยพ่อกับแม่กูทำงานเป็นนักข่าวอะ
เออมึงถือไว้นะ
นี่
เอาละมันมาทวงแล้วมันมาทวงแล้ว
ค่ายาเนี่ยไม่เห็นจะรวยเลยนี่ฟังฉันนี่
จะทำอะไรจะทำอะไร
ทำไม
ฉันก็มีความฝันคนเราอะอาชีพในฝันใช่ไหม
อ่า
เออ
นี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปซื้อลอตเตอรี่เลย2 ใบถ้าถูกมาเนี่ย12 ล้าน
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ
ชอบไปรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
โอ้ รวย รวยไม่รู้เรื่องเลยนี่และฉันเนี่ยจะเอาเงิน12 ล้านเนี่ยนะไปซื้อนี่เลยซื้อที่เนี่ยกว้านซื้อที่แถวนี้ให้หมดเลย
อืม
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
โอ้
นี่ได้สัก100 บ่อเนี่ยโอ้โหรวยนะ
ซื้อที่ที่นี้เลย
ใช่ซื้อ
ซื้อต้าเจ้าภาพเขาเลยเหรอ
ซื้อทั้งหมดเนี่ยขุดบ่อเนี่ย
เอา ทิพายมึงซื้อต่อเจ้าภาพแล้วมึงจะให้เจ้าภาพไปอยู่ไหน
อ่ะ
มึงบ้าไอ้ทอง ไอ้ทองกูขอออกฉากอื่นได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้
เพื่อนกันก็ออกด้วยกันสิ
กูไม่เลี้ยงหรอกเป็ดอะไอ้กูไม่เลี้ยงหรอกกุ้งอะกูไม่ถนัด
เอาแล้วมึงจะเลี้ยงอะไรล่ะ
เอากูจะเลี้ยงเป็ด
เฮ้ยจะเลี้ยงเป็ดเลย
เอาไอ้ทองนี่
12 ล้านเนี่ย
12 ล้านนี่กูคว้านซื้อเป็ดหมดเลยมึงลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าเป็ดมันไข่ทีเนี่ยจับทีได้หลายบาทเลยทอง
โอ้โห12 ล้านซื้อเป็ดทั้งหมดเนี่ยท้าทางอุ้ยเป็นหมื่นตัวเลยอะ
เออ โอ้หลายหมื่นตัว
โอ้โหเป็ดมึงเยอะขนาดนั้น
อืม
ไอ้ทิ้ง
ฮะ
แล้วมึงจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหนอะ
เอาก็เลี้ยงในบ่อกุ้งมึงนั่นแน่
เอา เดี๋ยว
ทำไม
นี่มึงพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องจริง
มึงจะเอาเป็ดมึงเนี่ยมาไว้ในบ่อกุ้งกูเนี่ย
กูฝากไว้หน่อย
เฮ้ยกุ้งเนี่ยกูเลี้ยงเอาไว้ขาย
กูรู้
แล้วเป็ดมึงไม่มากินกุ้งกูหมดเลย
มึงก็สร้างไอ้กุ้งมึงดำน้ำไปซิ
กุ้งบ้านมึงไงฮะไม่หายใจอะ
เอ้าถ้าเกิดมันขึ้นไม่หายใจเป็ดกูแดกก็ซวยไปไง
ไม่ได้นี่มึงพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยนี่กูลงทุนเนี่ยนะ12
ทำไมอ่ะ
ล้านเนี่ยแทบหมดตัวเนี่ยแต่มึงเป็นเพื่อนใช้ไม่ได้เห็น
เออ
เอาละ
แก่ตัวเอาเป็ดมาไว้ในบ่อกุ้งกูเป็ดมึงกินกุ้งกูเนี่ยกูก็ขาดทุนแล้ว
เฮ้ย กูก็เพื่อนมึงเหมือนกันไอ้ทอง
ก็เพื่อนกูนะแต่คิดแบบนี้ไม่ได้
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้มึงตัดเพื่อนกับกูไปเลยไป
เออตัดไปเลย
โอ้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนแบบ
ใจเย็น
อ้าว
นี้ไปไปไป
แกทะเลาะกันทำไม
ก็ฝากเป็ดให้มันเลี้ยงหน่อยมันเคืองมันไม่ให้
ก็เป็ดมันเนี่ยจะมากินกุ้งฉันเนี่ย
โอ้
แต่ถามก่อน แกซื้อลอตเตอรี่ยัง
เออ
เออที่ทะเลาะกันมึงซื้ออย่างลอตเตอรี่อ่ะ
เออ
หาย เก็บตังค์ซื้อไม่ได้เลย
มัน
เออ
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามึงเนี่ยสำหรับมึงเนี่ย
เออถามเนี้ยพวกเนี้ย
มึงจะเลี้ยงเป็ดเปล่า
ไปเลี้ยงไฟ
และเลี้ยงกุ้งเปล่า
ไปเลี้ยงเว้ย
แล้วมึงจะเลี้ยงอะไรวะ
เลี้ยงเราไฟ
อ๋ออยากเป็นนักร้องอ่ะมึงลองร้องเพลงดิร้องเพลง
ฟังยังไหมใช่ยิงบอลเธอไม่ยินหนุ่มใจไม่บ่อย บอย
โหเสียงดีไว้คอยอีกรอบดิ
เลย
ดังดัง ดังดัง
ไม่เอาไฟ คนไฟ
พอแล้ว
มึงอะล่วงมาก
มึงแปลสิ
ทำไม
เนี่ยพอเวลามันพูดเยอะมึงก็งง
เฮ้ยทำไมโรงเรียนเขาเปิดเทอมเมื่อไหร่วะ
นี่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาแยกย้ายดิป้ากูปวดหัวไปหมดแล้ว
นี่เอาแบบนี้ดีกว่า
เออ
เดี๋ยวฉันเนี่ยไปตัดฟืนเผาถ่านพี่กฐิน ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
เออ
พี่ต้องทำน้ำพริกไปให้ฉันนะวันนี้ฉันอยากกินไอ้นี่น้ำพริกกะปิ
ได้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องกับข้าวเดี๋ยวเอาไปส่ง
เฮ้ยคนดูกลับ
เอาแถวให้เป็นระเบียบ ไป